และนี่นะครับคือเสียงจากเจ้า ALIAS ครับที่เชื่อมต่อผ่านสาย USB 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะลองให้ข้างนอกตะโกนเข้ามาดูครับ ทีมค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนแบบแม่เรียกรำคาญนะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular นะครับ ในปัจจุบัน SteelSeries ก็เป็นแบรนด์เกมมิ่งเกียร์ระดับโลกที่มีสาวกอย่างหนาแน่น อีกทั้งเกมเมอร์ระดับโลกก็นิยมเลือกนำมาใช้ในการแข่งขันกันเยอะมาก ซึ่ง SteelSeries ก็ได้ออกไมค์เกมมิ่งตัวใหม่ออกมา ก็จัดว่าเป็นไมค์เกมมิ่งที่อยู่ในเกรดสตูดิโอเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้ก็คือ SteelSeries ALIAS ก็จะเป็นไมค์เกมมิ่ง USB คุณภาพสูง เหมาะมากๆสำหรับใช้สตรีมเกม พูดคุย หรือว่าใครที่ทำพอดแคสต์ก็เอามาใช้ทำพอดแคสต์ได้ด้วยนะครับ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแคปซูลรับเสียงที่ใหญ่กว่าไมค์ทั่วไปถึง 3 เท่า มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ Sonar ในการปรับจูน custom ได้อย่างอิสระตามใจชอบ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 9,990 บาท ซึ่งการใช้งานจริงจะเป็นยังไง เสียงดีแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์นะครับ ซึ่งดีไซน์ตัวนี้จะมาโทนดำๆเรียบๆ วัสดุ body ตัวไมค์จะเป็นพลาสติกดำด้าน ตัดด้วยตะแกรงอลูมิเนียมหุ้มด้วยผ้า ดูค่อนข้างสวยแล้วก็ลงตัวมากๆ ด้านล่างจะเป็นปุ่มควบคุม มีทั้งปุ่ม mute ไมค์แบบแตะสัมผัส แล้วก็จะมี knob volume อันนี้ไว้ปรับหูฟังนะครับ ซึ่งที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่อง aux 3.5 สำหรับเสียบหูฟัง แล้วก็ปุ่มปรับ gain ของไมค์ด้วยนะครับ และจุดที่พวกเราชอบมากๆก็คือไฟของตัวนี้ครับ ซึ่งจะมีไฟมาให้ 2 จุด ก็จะมีที่ด้านใต้ไมค์นะครับ อีกจุดก็คือไฟ LED ไว้บอกระดับ gain นะครับ เวลาเราพูดเนี่ยมันก็จะมีไฟตีนะครับ ซึ่งถ้าเสียง peak เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ หรือว่าถ้าเรากด mute ไมค์เนี่ยก็จะเป็นไฟสีแดงแบบกากบาท อันนี้ก็ดูมีกิมมิคแล้วก็สวยทีเดียวครับ สำหรับตัวขาตั้งนะครับก็จะมีแถมมาให้ด้วยจะเป็นขาตั้งอลูมิเนียม ต่อเข้ากับ shock mount ที่เขาแถมมาก็จะช่วยกันเสียงกระแทกออกไปได้ระดับหนึ่งเลย หรือใครที่มีขาไมค์อยู่แล้วก็สามารถนำไปใช้กับขาไมค์ของเราได้นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วแบบนี้เลยนะครับ มาดูสเปคกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นการรับเสียงแบบ cardioid เท่านั้น อันนี้รับเฉพาะด้านหน้านะครับ ไม่สามารถปรับได้ และด้านในนะครับไดอะแฟรมของเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าไมค์ทั่วไป 3 เท่า ขนาดอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ ช่วยให้การจับเสียงที่กว้าง และก็เนื้อเสียงก็จะมีความละเอียด และก็มีความหนามากขึ้นด้วย ส่วนความถี่นะครับ ตัวนี้สามารถรับได้ตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ครับ แล้วก็ความละเอียดก็ได้สูงสุดที่ 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไป test ไมค์ให้ดูแล้วก็ลองเล่นโปรแกรมกันให้ดูด้วยครับ อ่ะโอเคครับ ทีนี้มาดูกันในโปรแกรมกันบ้างนะครับ น่าใช้มากๆ โปรแกรมชื่อว่า SteelSeries GG นะครับ แล้วก็เสียงตอนนี้ก็ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามานะครับก็จะมี หลากหลายนะครับ ก็จะมีพวกหน้า Home แล้วก็หน้า Engine นี่ก็จะดูได้ว่าเราเชื่อมต่อกับตัวไหนอยู่นะก็จะมี 2 ตัวที่เชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro นะครับ ส่วนถ้าอยากจะปรับตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้แนะนำเลยครับ เข้ามาที่ตรง Sonar ก็จะเป็นโปรแกรมของทาง SteelSeries เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าจะใช้ได้เฉพาะ PC เท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้ Mac จะไม่สามารถโหลดโปรแกรมนี้ได้นะครับ ทีนี้ครับเข้ามาดูตัว Sonar ก็จะเป็นหน้าของ Mixer นะครับ ก็จะมีปรับได้แยก Channel เลยครับ เป็น Mixer ปรับ Master ก็ได้ก็จะปรับทุก Channel อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะปรับเกม ปรับแชท ปรับ media ต่างๆ ปรับ Aux ได้ตรงนี้ แต่ที่ต้องมาดูเลยก็คือหน้าไมค์นี่นะครับ ก่อนอื่นก็เช็คก่อนเลยว่า Input ตรงไหมนะครับก็เป็นรุ่นนี้ครับ ALIAS นะครับ ทีนี้คลิกเข้ามาดูตรงนี้ครับ หน้าไมค์ ปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆเลยก็จะมีหน้าของ EQ นะครับ ปรับ EQ เสียงพูดได้ อยากได้เสียงทุ้มหน่อยนะครับ ก็เพิ่มเสียงทุ้มก็จะเพิ่มเบสเข้ามานะครับ นี่นะครับทดสอบนะครับ ทดสอบเพิ่มความทุ้มนิดนึงนะครับ หรือว่าใครที่ไม่ชอบเสียงทุ้มก็ปรับ High ขึ้นได้นะครับ เลือกได้หลายๆย่านเลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับ ทดสอบครับ หรือว่าถ้าใครปรับไม่เป็นนะครับ มันก็จะบอกตรงนี้นะครับว่าเป็นย่านไหนบ้างนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะสบายกว่านี้มี preset ให้ด้วยนะครับเป็น balance นะครับ ก็เสียง balance จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เป็น High Pitch นะครับ อันนี้แบบเสียงจะสูงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ Low Pitch นะครับอันนี้เสียงก็จะอุ่นๆ นุ่มๆ นะครับ ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบอันนี้ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับDeep Voice นะครับDeep Voice ก็จะใกล้ๆกัน Walkie Talkie นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเสียงแบบวิทยุ Walkie Talkie โทรโข่งนะครับ หรือว่าอันนี้ก็จะลดเสียงกลางนะครับ พวกเสียงขึ้นจมูกก็จะลดให้ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวก็เดี๋ยวปรับเป็นตรงนี้ดีกว่าครับ เป็น Broadcast Low Pitch นะครับเสียงก็จะทุ้มๆ นุ่มๆ หน่อยนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Clearcast AI Noise Cancellation ก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนนะครับ เปิดปิดให้ฟังก่อนนะครับ น่าจะตัดเสียงแอร์ออกไปได้นะครับ ก็สามารถเลือกเลเวลได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะสามารถปรับแบบ Max เลยไหม หรือว่าจะปรับแค่นี้นะครับ ลองให้ข้างนอกตะโกนเข้ามาดูครับ จริงครับ ถ้าสมมุติเพื่อนแบบแม่เรียกรำคาญนะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ จริงครับ ถ้าสมมุติเพื่อนแบบแม่เรียกรำคาญนะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับ นี่ปิดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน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 อย่าลืมนะครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular นะครับนี่ส่วนใครที่อยากจะปรับแบบ noise cancellation แบบว่า manual นะครับ ก็สามารถปรับได้ข้างล่างเลย แต่ว่ามันจะค่อนข้างลำบากแล้วก็ยากพอสมควรนะครับ แนะนำว่าใช้แค่ตรงนี้พอแล้วเราก็ปรับเลเวลว่าเราจะตัดเสียงรบกวนมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ผม test คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งให้น้องพีเจนไปทดสอบละเอียดกว่านี้นะครับ
และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มาจากเจ้าไมโครโฟนของ SteelSeries ALIAS นั่นเอง เสียงอันนี้จะเป็นแบบพูดปกตินะครับ เป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบกับการเล่นคู่กับคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวเมาส์เกมมิ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะปิดตัว AI ก่อนนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบแบบปิด AI นะครับ หรือว่าปิดการตัดเสียงรบกวนนั่นเอง นะครับ หลักๆคร่าวๆก็จะเสียงประมาณนี้นะ โอเคครับ อันนี้ก็เปิดระบบ AI แล้วนะ เราจะเลือกระดับนะครับอยู่ที่ 50% นะครับ ก็ลองดูว่าเสียงพูดผมแล้วก็การตัดเสียงรบกวนเนี่ย ดีขึ้นไหมเอาละครับ สวยครับสวยข้างหน้าครับ ซ้ายซ้ายซ้ายยิงเลย อะไรประมาณนี้ถัดมาเดี๋ยวมาลองกันที่ 100% กันบ้าง เอานะ เอาเลยครับ สวยครับสวย เอาเลยครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้า ยิงเลยยิงเลย เก็บศพเรียบร้อยครับ กินไก่ครับงานนี้ เอาละครับสำหรับการเล่นเกมนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพูดแบบพอดแคสต์กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเสียงรบกวนนะครับ เป็นพวกเสียงฝนต่างๆ ดูซิว่าตัดเสียงจะโอเคหรือเปล่านะครับ เริ่มต้นตัวตัดเสียงรบกวนนะครับอยู่ที่ 50% 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ ถัดมาเอามา100เลยนะ max เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ เป็นยังไงบ้าง ตัดเสียงรบกวนโอเคหรือเปล่า แกเจ็ตที่ใช่ ยังไงก็ mercular ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอย ติดอยู่บนหอยของยายมี คร่าวๆนะครับสำหรับภาคเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงไมค์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไมค์ที่ตอบสนองได้ค่อนข้างไว เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีโดยเฉพาะย่านของเสียงกลางเนี่ยเก็บมาได้ครบและก็ละเอียดมากๆ โทนเนื้อเสียงก็จะออกนุ่มๆนะครับไม่ได้แหลมหรือเสียดหูด้วย ก็ใช้ทำพอดแคสต์หรือว่าทำ ASMR ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ อีกส่วนที่ชอบเลยก็คือระบบ AI ก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆ แต่เราก็แนะนำว่าเปิดในระดับที่พอดีพอดีให้เนื้อเสียงของเรายังเป็นธรรมชาติอยู่นั่นเองครับ รวมๆแล้วถือว่าสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายเลยครับ พวก cast เกมทำพอดแคสต์ทำ ASMR ใช้พูดคุยหรือว่าบรรยายภาควิดีโอตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวไม่มีปัญหาเลยครับ ถือว่าคุณภาพเสียงทำได้ดีมากๆครับ แต่ถ้าใครยังไม่พอใจนะครับ ในซีรีส์นี้เขาก็จะมี ALIAS Pro มาด้วย เป็นไมโครโฟนที่สำหรับมือโปรเลยนะครับ อันนี้เขาจะมีมาพร้อมให้กับมิกเซอร์เลย ก็เหมือนเป็น sound card ในตัวเลยนะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่อง USB มาให้ถึง 2 ช่องทำให้สามารถ stream ได้ 2 เครื่องพร้อมกันด้วย แถมการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ XLR ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับไมค์พวก Studio Grade เลยนะครับทำให้เนื้อเสียงหนามากขึ้น เก็บรายละเอียดเสียงได้ดี และพวกการส่งสัญญาณก็จะมีความสมดุลมากกว่า USB นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวไปลอง test ระหว่างรุ่น Pro กับรุ่นธรรมดาดูนะครับ
และนี่นะครับคือเสียงจากเจ้า ALIAS ครับที่เชื่อมต่อผ่านสาย USB 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และอันนี้นะครับคือเสียงจากเจ้า ALIAS Pro ครับที่เชื่อมต่อผ่านสาย XLR ลองดูว่าเสียงต่างกันไหมนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ ความแตกต่างคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เต็งจอซื้อไหนอะ
mercular
คีย์บอร์ดอะเมาส์อะ
mercular
gaming-gear ที่ใช่ยังไงก็ mercular
โอเค สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับเจ้า SteelSeries ALIAS ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนซีรีส์ล่าสุดของค่ายตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายเลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็ต่อแค่ USB ก็ใช้งานได้เลย พร้อมทั้งมีซอฟต์แวร์ Sonar ที่ใช้ custom โทนเสียง รวมไปถึงมี AI ช่วยในการตัดเสียงรบกวนที่ทำได้ดีมากๆครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 9,990 บาท แล้วก็รุ่น Pro นะครับ ใครอยากได้ sound card อยากได้มิกเซอร์ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ALIAS Pro ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจไมค์ของ SteelSeries นะครับ เราก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับ และถ้าชอบคลิปเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา Gadget ที่ใช่ ยังไงก็mercular ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ